สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้สนใจในการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมทรงพลนะครับจะมาแนะนำทุกท่านนะครับในการใช้งาน Disk Cleanup นะครับ Disk Cleanup ก็คือการล้างขยะภายในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ล้างขยะก็คือการสมมุติเราใช้คอมพิวเตอร์มานานๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราใช้มาหลายๆเดือนเนี่ยมันอาจจะมีขยะที่มาจากการอัปเดต Windows ขยะมาจากการใช้งานตัวโปรแกรมแม้กระทั่งการท่องเว็บอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะครับ มันจะสะสมนะครับเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ไดรฟ์ของเราเนี่ยเต็มหรือเครื่องช้านะครับ แต่จริงๆแล้วเต็มเนี่ยมันอาจจะไม่เต็มแบบ 100% นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ควรที่จะได้อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วิธีการเข้าใช้งานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมที่ทำความสะอาดเครื่องเนี่ยมันมีเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะแค่ Disk Cleanup นะครับ พวก CCleaner พวกอะไรเงี้ยครับก็ใช้ได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะติดมากับตัว Windows ของเราอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการเข้าใช้งานก็คือเข้าได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือกดปุ่ม Start Menu แล้วก็พิมพ์คำว่า Disk Cleanup นะครับ ก็เข้าไปข้างในนั้นได้นะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือไปหน้า Drive นั้นๆ ที่เราต้องการทำความสะอาด แล้วก็กดไปที่ Property หรือบางท่านที่ชอบกด Alternate Enter นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูทั้ง 2 วิธีก็แล้วกันนะครับ โดยวิธีแรกเนี่ยจะเข้าไปผ่าน Start Menu นะครับ โดยการกดปุ่ม Start Menu ขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ
Search box edit, type in text.
แล้วก็พิมพ์นะครับ Disk Cleanup D
D, D, C web results, press right to switch preview.
I
I, direct VOP sub app, press right to switch preview. S, disk cleanup app, press right to switch preview.
S เนี่ยครับ D พิมพ์แค่ DIS ก็เจอแล้วนะครับ ก็ Enter เข้าไป
Disk cleanup colon drive selection dialog, OK button to activate, press space bar.
พอเข้ามานะครับ มันจะอยู่ที่ปุ่มโอเคนะครับ ให้เราชิปแท็บกลับมาครั้งหนึ่ง
Drives colon combo box OS left parent C colon right parent 1 of 2. To change the selection use the arrow keys Alt plus D. Alt space menu X. Escape system. Escape leaving menus drive.
โอเคครับ ขออภัยครับ เลื่อนลงมาครั้งหนึ่ง
1000 left parent F colon right parent 2 of 2.
เนี่ยนะครับ จะเป็นรายชื่อที่ Drive ที่เรามีนะครับ วิธีการเข้าใช้งานอีกวิธีหนึ่ง
Alt F4 desktop folder view list.
นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ This PC นะครับ
T this PC 2 of
โอเค
this PC items view list box.
Alt space Z X leaving menus items.
หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ Drive ที่เราต้องการทำความสะอาดนะครับใน การผมจะกดลูกศรลงมาเรื่อยๆ
Type C, not select. Down music picture video device OS left parent C colon.
OS นะครับก็คือเป็น Drive C Drive ที่เก็บพวกโปรแกรมพวก Windows นั่นเองนะครับ
USB drive left parent D DVDRW drive 1000 left parent F colon right parent 11 of 14.
เนี่ยนะครับจะเป็น Drive ที่คอมของผมมีอยู่ ในวันนี้นะครับผมต้องการที่จะเคลียร์ขยะใน Drive C นะครับผมก็จะเลื่อนขึ้นไปหา Drive C นะครับ
D U S O S left parent C colon right parent 8 of 14.
โอเค หลังจากนั้นนะครับผมจะกดปุ่ม Alternate Enter เพื่อไปยัง Property นะครับ หรือจะกด Application
Applications con.
ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปหาคำว่า Property ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
Properties R.
เนี่ยนะครับ
Leaving menus this PC items view multi-select list box devices and label colon edit OS type and text.
หลังจากนั้นนะครับให้แท็บไปนะครับ
Disk cleanup button to activate press space bar Alt plus D.
โอเคนะครับ แท็บไปหาคำว่า Disk Clean Up นะครับ ให้เข้าไปกด Enter เข้าไปได้เลยครับ
6%. Disk cleanup for OS left parent C colon right parent dialog. Disk cleanup page. You can use disk cleanup to free up to 8.22 GB of disk space on OS left parent C colon right parent. List view. Downloaded program files 0 bytes checked 1 of 8. To move to items use the arrow keys Alt plus F.
โอเคนะครับ ตรงนี้เขาจะมีรายการขึ้นมาให้เราเลือก โดยจะเป็นการติ๊กแบบ check box not check นะครับ ตัวไหนที่เราต้องการลบแล้วก็ติ๊กเช็คไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Drive C เนี่ย มันจะมีพิเศษอันหนึ่งก็คือแท็บให้แท็บไปครั้งหนึ่งนะครับ
Description clean up system files button to activate press space bar Alt plus S.
เนี่ยนะครับ Clean up System File ก็คือ Clean up พวก Windows Update พวกอะไรเงี้ยนะครับ แต่เมนูตรงเนี้ย
Description clean up system files button to description view file description clean up system files button to activate press space bar Alt plus S.
กับ Drive อื่นเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะมีแค่ Drive C อย่างเดียวนะครับ ผมจะ Enter ไปตรงนี้ไปด้วยนะครับ
OS left parent C colon right parent properties dialog general page disk cleanup button to activate press space bar Alt plus D. Disk cleanup button to activate press space bar Alt plus D. Compress this drive escape disk cleanup for OS left parent C colon right parent dialog disk cleanup page. You can use disk cleanup to free up to 11.1 GB of disk space on OS left parent C list view Windows update clean.
เขาจะบอกด้วยนะครับว่าถ้าในวันนี้เนี่ยถ้าเรา Disk Clean Up เนี่ยเราจะได้พื้นที่เพิ่มมาอีกกี่กิกนะครับ อย่างของผมเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเพิ่มมาอีก 11 กิกก็น่าจะเป็นพวกไฟล์ Windows ที่มันอัปเดตอะไรอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะเลื่อนดูนะครับ
List Mike Windows Update Cleanup 2.93 GB not checked 1 of 12.
เนี่ยนะครับ Windows Update ที่ไฟล์ที่เขาอัพเสร็จแล้วก็ของผม2กิกกว่าเลยครับ แค่ไฟล์เดียวนะครับผม
Windows Update Cleanup 2.93 GB not checked 1 of 12.
อันนี้ผมจะติ๊กนะครับ
Space checked.
Microsoft Defender Antivirus 21.2 MB checked 2 of 12. Downloaded program files 0 bytes checked 3 of 12. Temporary internet files 5.53 MB checked 4. Windows error reports and feedback diagnostics 162 KB not checked 5 of 12 space checked. DirectX shader cache 0 bytes not checked space. Delivery optimization space checked. Device driver packet space not checked space. Language space space not checked space. Recycle bin 8.10 GB checked 10 of 12. Temporary files 3.83 MB checked 11. Thumbnails 101 MB checked 12.
โอเคนะครับ ผมจะติ๊กทุกอันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะติ๊กเนี่ยให้เราฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าบางอันเนี่ยมันจะไปกระทบถึงพวก Recycle Bin บางทีเนี่ยเราลบข้อมูลออกไปแล้วเราเผื่อมากู้คืนทีหลังอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนที่เราติ๊กเราก็ดูให้ดีๆ ฟังให้ชัดๆ สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราติ๊กไปแล้วก็คือมันจะลบไปเลย แต่ว่าอันนี้คือผมมั่นใจแล้วว่า ผมจะต้องการลบสิ่งพวกนี้ออกให้หมด ผมก็จะแท็บไปนะครับ
OK button to activate, press space bar.
โอเคนะครับ ก็กด Space Bar หรือ Enter ได้ครับเลยนะครับ
Disk cleanup dialog. Are you sure you want to permanently delete these files? Delete files button to activate, press space bar.
โอเคนะครับ เขาจะมีข้อความขึ้นมาถามประมาณว่าคุณชัวร์แล้วใช่ไหมที่จะลบสิ่งนี้ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากด Enter เข้าไปเลยนะครับ เพื่อจะลบสิ่งที่เราได้ติ๊กเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ Enter เข้าไปเลยนะครับ
Disk cleanup dialog. Cleaning up drive OS left parent C colon right parent. DirectX shader cache cleaning.
โอเคนะครับ ขั้นตอนก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้พื้นที่ที่คุณเสียไปเนี่ยกลับคืนมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ